คุณผู้ชมครับหากว่าเราโดนถูกทำร้ายนะครับหรือว่าตกอยู่ในอันตรายนะครับทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะขอให้ศาลคุ้มครองสวัสดิภาพได้ทันทีนะครับติดตามรายละเอียดได้จากกฎหมายใกล้ตัวในสามนาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการสามนาทีกับอัยการแผ่นดินท่านผู้ชมอาจจะเคยพบเห็นการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวผ่านทางสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์ทางสื่อออนไลน์หรือตามหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้นถือเป็นปัญหาสำคัญในสังคมไทยของเราในวันนี้ผมจึงอยากจะขอนำเสนอเรื่องการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพซึ่งเป็นมาตรการมาตรการหนึ่งที่แก้ไขปัญหาการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวได้กำหนดคำนิยามของบุคคลในครอบครัวซึ่งนอกจากจะหมายถึงสมาชิกในครอบครัวซึ่งท่านและผมเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนั้นยังรวมไปถึงคู่สมรสเดิมซึ่งหมายถึงบุคคลที่ได้จดทะเบียนสมรสกันโดยชอบด้วยกฎหมายและต่อมาได้จดทะเบียนหย่าและยังรวมไปถึงบุคคลซึ่งอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและบุคคลซึ่งเคยอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาแต่ต่อมาได้แยกทางกันอยู่หากท่านเป็นผู้เสียหายจากการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวหรือท่านได้พบเห็นการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวท่านสามารถเดินทางมาพบพนักงานอัยการที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีได้ทุกที่ใกล้บ้านท่านซึ่งพนักงานอัยการจะให้ความช่วยเหลือท่านทางด้านกฎหมายและช่วยประสานงานในการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพต่อศาลเยาวชนและครอบครัวซึ่งการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพนั้นจะเป็นกรณีที่พนักงานอัยการยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งห้ามมิให้ผู้กระทำความผิดกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวอีกซึ่งหากการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนั้นเกิดจากการเสพยาเสพติดหรือการดื่มสุราศาลอาจมีคำสั่งห้ามมิให้บุคคลดังกล่าวเสพยาเสพติดและดื่มสุราและศาลก็อาจมีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าวไปบำบัดอาการติดยาเสพติดและอาการติดสุราได้และในกรณีที่ผู้เสียหายเป็นคู่สมรสเดิมหรือเป็นบุคคลซึ่งเคยอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาและไม่ต้องการพบกับผู้กระทำความผิดอีกพนักงานอัยการสามารถมีคำขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้กระทำความผิดเข้าใกล้ผู้เสียหาย และ ศาลอาจมีคำสั่งห้ามมิให้ผู้กระทำความผิดเข้าใกล้ที่พักอาศัยหรือสถานที่ทำงานของผู้เสียหายตามระยะทางที่ศาลกำหนด นอกจากนี้ศาลอาจมีคำสั่งหรือมาตรการอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวอีก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ